พระราชวังเชิงบรุนหรือว่า Schloss Schönbrunn นะครับ พระราชวังเชิงบรุนนะครับตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงเวียนนานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ Schloss Schönbrunn แล้วนะครับ ก็พระราชวังนี้ใช้เป็นพระราชวังฤดูร้อนของราชวงศ์ฮับบูร์กนะครับ ส่วนพระราชวังฤดูหนาวคือพระราชวังฮอฟบูร์ก อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้าของพระราชวังเชิงบุญนะครับ โดยคำว่าเชิงบุญมาจากภาษาเยอรมันนะครับ ซึ่งแปลว่าน้ำพุสวยงามนะครับ เนื่องจากมีน้ำพุผุดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่บริเวณเขตพระราชวังเชิงบรุนนะครับ ก็อันนี้เป็นด้านหน้าของพระราชวังเชิงบุญ แล้วก็ถ้าเดินเข้าไปก็จะมี Christmas market หรือว่าตลาดคริสต์มาสจัดขึ้นเต็มด้านหน้าของพระราชวังเชิงบุญนะครับ ความเป็นมาของพระราชวังนี้นะครับ ก็ในยุคของจักรพรรดิมาเรียเทเรซานะครับ ต้องการสร้างให้พระราชวังมีความยิ่งใหญ่ไม่แพ้พระราชวังแวร์ซายในฝรั่งเศสนะครับ จึงมีการวางแผนและออกแบบอย่างละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางตำแหน่งสถานที่ต่างๆ การออกแบบห้องหับภายในพระราชวังนะครับ ซึ่งมีจำนวนรวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ห้องนะครับ พร้อมประกาศให้เป็นพระราชวังฤดูร้อนประจำราชวงศ์ฮับบูร์กในปีคศหนึ่งเจ็ดสี่ห้านะครับ นับเป็นยุคที่ทำให้พระราชวังเชิงบรุนมีความยิ่งใหญ่มากที่สุด และยังคงใช้พระราชวังเชิงบรุนเรื่อยมาจนสิ้นสุดรัชสมัยราชวงศ์ฮับบูร์กนะครับ ก่อนจะประกาศเป็นสมบัติของชาติในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งแปด และก็ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ อันนี้เป็นประวัติของพระราชวังเชิงบุญแล้วก็ที่ถ่ายอยู่นี้เป็นด้านหน้าของพระราชวังเชิงบุญนะครับ ที่มีการจัด Christmas market นะครับ ก็จะมีการจัด Christmas market เป็นแนวยาวนะครับ ไปเลยนะครับ คือจัดเต็มพื้นที่ด้านหน้าของพระราชวังเชิงบุญนะครับ ด้านหลังของพระราชวังเชิงบุญนะครับ จะมีสวนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังอาคารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮอตช็อกโกแลตนะครับ ที่ซื้อที่ตลาดคริสต์มาสนะครับ ก็ได้ซื้อแก้วนะครับ ที่ขายที่ตลาดคริสต์มาสแห่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแก้วลายของพระราชวังเชิงบรุนนะครับ ซึ่งแต่ละปีก็จะมีลายที่แตกต่างกันนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็ควรจะซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเป็นแก้วที่มีปีละครั้งนะครับสำหรับลายนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ พระราชวังจะล้อมรอบไปด้วยสวนแสนสวยนะครับ โดยเฉพาะสวนสไตล์อังกฤษที่เป็นที่ตั้งของ Sun Fountain นะครับ ลานน้ำพุขนาดใหญ่ที่มีพื้นหลังเป็นเนินหญ้าสีเขียวพร้อมกับอาคาร Gloriette นะครับ ซึ่งเป็นซุ้มระเบียงที่ตั้งอยู่บนสุดของเนินหญ้านะครับ วันนี้ หก ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ เวลาประมาณบ่ายสามโมงสิบห้านะครับ ก็เดินทางมาอยู่ที่หน้าพระราชวังเชิงบรุนนะครับ อันนี้เป็นทางเข้า ของพระราชวังเชิงบรุนนะครับ อันนี้เป็นที่ซื้อตั๋วนะครับ และนี่ครับคือ พระราชวังเชิงบรุน เขาน่าจะจัดตลาดคริสต์มาสกันหน้าพระราชวังเชิงบรุน นี่ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูตลาดคริสต์มาสด้วยนะครับ อันนี้ด้านหน้าพระราชวังเชิงบรุน อุณหภูมิก็ประมาณศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ ก็ดีขึ้นหน่อย แต่หิมะไม่ตกนะครับ หิมะตกไปแล้ว คลิปที่สองนะครับ หกธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ บ่ายสามสิบห้านะครับ อยู่ด้านหน้าของพระราชวังเชิงบรุนนะครับ เมื่อกี้ถ่ายฝั่งขวานะครับ อันนี้ทางเข้า แล้วก็นี่ถ่ายฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านหน้า อันนี้เลนส์วาย เลนส์ปกติ อ่า มีตลาดคริสต์มาสจัดไว้นะครับ ด้านหน้าพระราชวังเชิงบุญนะครับ อันนี้ก็มีการจัดตลาดคริสต์มาสด้านหน้าพระราชวังเชิงบุญนะครับ อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียส เดี๋ยวต้องไล่เดินทุกร้านนะครับ Christmas market คลิปที่สี่นะครับ ถ่ายบรรยากาศรวมๆของตลาดคริสต์มาสนะครับ ที่จัดด้านหน้าของพระราชวังเชิงบรุนนะครับ
Ja, aber bei
อันนี้เดี๋ยวไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง หกธันวาคม สองห้าหกหกนะครับ บ่ายสามยี่สิบ